ทุกคนโอลาฟท้อง ตอนนี้โอลาฟท้องสามเดือนแล้วทุกคนท้องป่องมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอลาฟเป็นผู้ชายทุกคน วันนี้พ่อพามาหาคุณหมอจะอ้วนโอลาฟมาตรวจร่างกาย
หา
ที่โรงพยาบาลสัตว์คาฟีน่าโรงพยาบาลสัตว์เปิดใหม่บอกได้เลยว่าใหญ่มากแถมยังเปิด
โรง แถม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกมีคุณหมอเฉพาะทางเก่งๆเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันนะว่าคุณหมอว่ายังไงมั่ง
มี เดี๋ยว
ตาที่สุดตาอื้ออ่าตาขาวสวยนะครับ ตาขาวไม่แดงนะ ไม่มีคราบน้ำตาขอบตาไม่บวมนะครับลองดูมีน้ำมูกไหมอ่าไม่มีน้ำมูกนะครับลองเปิดปากดูนิดนึงอ่าครับเหงือกเป็นสี
บอกได้เลยว่าคุณหมอที่นี่ตรวจละเอียดมาก อันนี้แค่ห้องแรกนะทุกคนหมอบอกว่าโอลาฟสุขภาพดี
คุณ
แต่ภายในเรายังไม่รู้เราต้องไปตรวจกันต่อ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์นะก็มาเอ็กซเรย์ตรวจดูภายในกันพี่ๆก็จับเจ้าอ้วนโอลาฟหงายท้องหงายไส้ไป
นะ พี่
ดูว่าภายในของน้องเป็นยังไงบ้างมีปัญหาสุขภาพด้านไหนบ้างคุณหมอบอกว่าน้องมีปัญหาท้องผูก
มี คุณ
แนะนำให้น้องดื่มน้ำเยอะๆคุณหมอยังอธิบายแบบละเอียดมากว่าเราต้องทำยังไงดูแลน้องยังไงคาฟีน่าเขาใส่ใจจริงๆทุกคน
แถม คา ถ้าไม่พามาพ่อไม่รู้เลยเนี่ย
พี่ๆหลายคนคิดว่าไม่จำเป็นต้องตรวจร่างกายน้องทางคุณหมอเล่าให้พ่อฟังว่ามีอยู่เคสนึงเป็นโรคหัวใจแต่ไม่มีใครรู้เลย
แต่ น้อง
พาน้องไปอาบน้ำแล้วน้องก็ช็อก
ถ้าไม่ได้มาตรวจร่างกายเป็นประจำเราไม่รู้เลยว่าลูกเราเป็นอะไรบ้างโรงพยาบาลสัตว์คาฟีน่าใหญ่มากๆเลยทุกคน
โรง มีทั้งห้องตรวจห้องผ่าตัด
ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน
สัตว์เลี้ยงติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็จะแยกกันหมดเลยทางคุณหมอก็จะเป็นหมอเก่งๆทั้งนั้นที่มีปัญหาเรื่องสัตว์เลี้ยงหรืออยากพาน้องมาตรวจร่างกายแนะนำที่นี่เลยนะ
แถม ใคร
โรงพยาบาลสัตว์คาฟีน่าลูกน้อยที่เรารักอย่าลืมพาน้องไปตรวจร่างกายบ่อยๆนะทุกคน
เพื่อ
เวลาเขาเจ็บป่วยเขาบอกเราไม่ได้ทุกคน ลูกเราจะได้ปลอดภัยหายจากโรคร้ายต่างๆ